เต้ครับ คนอื่นเขาถอดถุงเท้ากันหมดคุณไม่ถอดเหรอครับ
คือเวลาเรามีเรื่องเครียดๆนะครับ เราก็ต้องเป็นไงครับ ระบาย
อ๋อ คือถุงเท้าเราระบายระบายได้อยู่แล้ว
ใช่แต่ว่าถอดให้ก็ได้ครับเพราะมีคนระบายเยอะ
แล้วครับเตเราเป็นดาราแล้วนะ เจเจครับ
ครับผม
เห็นรุ่นพี่ร่วมค่ายเราโด่งดังแล้วไม่ซื้อ
มาแสดงถึงการอยู่ในวงการมานานเลยนะจนถุงเท้ามันขาด
เหมือนเขาเป็นคนพอเพียง
อ๋อ
ใช่ขาดท่านนี้พอเพียงละ
โอเค เริ่มที่ไหน
นี่ก่อนแล้วกัน
ไปด้านไหนบนเตเหรอ
โอ้โหสามหนุ่มสามมุมสามัคคีวาดจนได้กลมดิกเลยแหละครับแม่ว่าแต่จะประกอบร่างแล้วเป็นรูปอะไรเนาะ เออเดี๋ยวนะว่าแต่ไอ้ขีดขีดๆเนี่ยหมายถึงอะไรกันล่ะเนี่ย
ทีม A ตอบค่ะ
พระอาทิตย์ครับ
พระอาทิตย์ เป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ
ขีดที่ดูเหมือนจะมั่วนะครับแต่ก็ทำให้ได้คำตอบแบบชัวร์เลยครับไว้มองออกว่ามันคือแฉกของพระอาทิตย์นั่นเองครับตอบถูกจนทีม A ได้คะแนนไป
ก็จากภาพพระอาทิตย์นะคะ กลายเป็นตัวอักษรจีนที่อ่านว่ารื่อค่ะ
ยังไม่ได้ตอบเลยไว้มึงรีบทำไมวะ
ครับผมนี่นี่มาในรอบที่สามแล้วนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยครับว่านี่คือ เจ เจ หรือ เอ เจ ครับ
แต่กันรู้
รู้ว่าน้องไม่มีคะแนนใช่ปะ
ยังไงก็ไม่ชนะหรอก
โอ้โห เห็นผมอย่างเงี้ยอย่าดูถูกผมนะครับผม เดี๋ยวผมจะม้ามืดให้พี่ดูเลย
เฮ้ยม้ามืด
มันเป็นอย่างนั้นนะน้อง
เฮ้ยเจเจจะตอบหรือลั่นกันแน่ครับเนี่ย
ทีม B ตอบค่ะ
ตาครับ
ดวงตาเป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ
เพราะมันจะเป็นตาได้ไงนี่แตงกวาชัด
แล้วเราดูยังไงเป็นตาอ่ะ
อ๋อ ผมเคยเรียนภาษาจีนมาครับ ผมเลยรู้ว่ามันเป็นตา
แม่แค่เห็นเขาโครงบางส่วนนะครับบวกกับความรู้ภาษาจีนก็เลยทำให้เจเจตอบถูกว่าภาพนี้คือตานั่นเองครับทำให้ทีม B ได้คะแนนกับเขาบ้างแล้วล่ะครับ
จากภาพตานะคะ กลายเป็นตัวอักษรจีนที่อ่านว่ามู่ค่ะ
เอาละครับตอนนี้คะแนนก็เท่ากันทั้งสามทีมแล้วนะครับเหลืออีกเพียงสองข้อเพื่อใช้ตัดสินว่าใน mission แรกทีมไหนจะชนะนำไปก่อนติดตามต่อช่วงหน้ากับภาพที่ชวนงงแบบเนี้ยโอ้ยใครตอบถูกแล้วเนี่ย
สับเตสับตา ปี สอง by Wall Street English สนับสนุนโดย Wall Street English ถ้าต้องการเร่งเพื่อนให้เร็วขึ้นอีก ไม่ว่าจะรีบทำหรือรีบพูดอะไร เราควรจะบอกยังไงดี
พวกมึงสองคนเป็นอะไรกันเนี่ย ใช่ มึงสองคนอะ เป็นอะไรกัน